สถาปัตยกรรมไทย รูปเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้ 12 พระพุทธชินนาถศาสดา พระพุทธไสยาสน์เป็นวัดเดียวที่ได้ผสมผสานศิลปะวัฒนธรรมไทยจีนไว้ด้วยกัน
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ 3 in 1 ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
วัดโปรดเกศเชษฐาราม หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่า วัดปากคลอง วัดเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 2 และได้สร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ 3 เป็นวัดเดียวที่ได้ผสมผสานวัฒนธรรมไทยจีนเข้าด้วยกัน
เมื่อเข้ามาในพระอุโบสถแห่งนี้ สิ่งที่ต้องมากราบไหว้สักการะ คือพระพุทธชินนาถศาสดา องค์พระประธานปางมารวิชัยที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถแห่งนี้
สำหรับสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นของวัดแห่งนี้ คือ พระมณฑปสถาปัตยกรรมไทย รูปเจดีย์ย่อเหลี่ยมไม้ 12 และภาพปริศนาธรรมในศิลปะแบบตะวันตก ที่สันนิษฐานว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 เป็นผู้พระราชทานภาพวาดชิ้นนี้ นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสิ่งที่น่าสนใจ เช่น ภิกษุณี ภาพวาดสีฝุ่น ที่ซ่อนอยู่ภายในช่องผนังของพระอุโบสถ รวมถึงกราบไหว้ขอพร พระพุทธไสยาสน์หรือพระนอน เป็นพระพุทธไสยาสน์ที่เก่าที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ